หลานเลวบริสุทธิ์คนนี้ มันไม่รักดีเอาซิเลย ชอบค้าสมาคมกับพวกเกเร ตั้งตนเป็นหัวหน้าแก๊ง ก่อคดีลักทรัพย์ในหลายท้องที่ จนในที่สุดก็ล่าเหยื่อที่เป็นญาติผู้ใหญ่ ผู้ที่มีพระคุณต่อตัวเอง หลานชั่วลืมข้าวแดงแกงร้อน พาพวกบุกปล้นป้าตัวเอง ยกขบวนจับมัดมือมัดเท้า ขณะกำลังเคลิ้มกระซวกยับ ปลดเครื่องทองกับเงินสด แล้วเพ่นหายเข้ากลีบเมฆหลบไปซ่อนตัวในสถานบริการ จนติดโรคงอมแงม ตำรวจจู่โจมจับได้โดยละม่อม ขณะวางแผนปล้นเหยื่อรายใหม่ เรื่องราวของหลานชั่วที่ปล้นป้าของตัวเองได้ลงคอรายนี้ ได้ถูกเปิดเผยขึ้น เมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาของวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะที่ดาบตำรวจทองสุข ปานละมุด เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจมาปู ตำบลเขาคันทรง อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี กำลังพาลูกน้องเดินตรวจตรารักษาความสงบอยู่ภายในหมู่บ้านนั้นเอง ก็ได้รับแจ้งเหตุร้ายจากนางจำปา อายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งมีบ้านพักอยู่ที่หมู่เก้า ตำบลเขาคันทรง ที่กระเหือดกระหอบเข้าพบ พร้อมกับแจ้งให้ทราบว่า ได้พบศพของนางเพียง อายุ สี่สิบแปด ปี ซึ่งอยู่บ้านใกล้เคียงกัน ถูกคนร้ายฆ่าตาย และขณะนี้ศพของนางเพียงยังอยู่บนบ้านพัก ขอให้รีบเดินทางไปตรวจสอบด่วนด้วย เมื่อนายดาบตำรวจทองสุขได้รับแจ้งเหตุร้ายดังนั้นก็ไม่รอช้า รีบรุดเดินทางไปบ้านที่เกิดเหตุ แล้วรีบวิทยุรายงานถึง พันตำรวจโทประวุฒิ ศิลปสุวรรณ สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอศรีราชา ก็รีบรุดไปที่เกิดเหตุ พร้อมด้วย พันตำรวจโทพิชัย ธนพิทักษ์ สารวัตรสอบสวน และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกจำนวนหนึ่ง พร้อมด้วยแพทย์ประจำอำเภอ เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้น เมื่อขึ้นไปบนบ้าน พบศพของนางเพียง ซึ่งเป็นเจ้าของบ้าน ถูกฆ่านอนตายอยู่กลางห้อง ซึ่งมีทีวีตั้งอยู่ไม่ห่างจากศพมากนัก เมื่อทำการชันสูตรศพพบว่านางเพียง ถูกคนร้ายใช้เชือกไนล่อนรัด และที่บริเวณลำตัว หน้าอก มีบาดแผลนับได้ถึง สิบเอ็ด แผลด้วยกัน ขณะที่กำลังพลิกศพอยู่นั้น เจ้าหน้าที่ได้พบบัตรประจำตัวประชาชนตกอยู่ข้างศพใบหนึ่ง ระบุชื่อไว้คือนายสมชายหรือเล็ก เมื่อสอบถามคนข้างเคียงจึงทราบว่า เป็นหลานของผู้ตายเอง แต่ไม่อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงรู้สึกแปลกใจมาก เมื่อไม่อยู่ในที่เกิดเหตุ แต่ทำไมบัตรประจำตัวประชาชนจึงได้มาตกอยู่ข้างศพคนตาย ซึ่งจะได้สอบความจริงอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ได้ชันสูตรศพเสร็จแล้ว จึงได้ตรวจดูสิ่งของและทรัพย์สินของคนตายว่ามีอะไรหายไปบ้าง ต่อมาจึงได้ทราบว่ามีสร้อยคอทองคำหนักหนึ่งบาท ที่ผู้ตายสวมใส่อยู่ที่คอหายไป พร้อมพระเลี่ยมทอง และแหวนนางอีกหนึ่งวง นอกนั้นก็เป็นเงินสดอีก สามพัน บาท ที่ผู้ตายเพิ่งขายมะพร้าวได้มา และภายในห้องนอน ปรากฏว่ามีทรัพย์สิน แต่เป็นการค้นหาที่มีระเบียบมาก เหมือนเป็นการรู้ดีว่าทรัพย์สินของคนตายจะเก็บไว้ที่ไหนบ้าง หลังจากที่ตำรวจได้วิเคราะห์แล้วเชื่อว่าคนร้ายที่ฆ่านางเพียงในครั้งนี้ อาจจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ภายในบ้านก็ได้ จากการสอบสวนต่อมาเจ้าหน้าที่จึงได้ความว่าก่อนเกิดเหตุนางเพียงผู้ตายกำลังนั่งดูทีวีอยู่ภายในบ้านพักในเย็นของวันที่สามเมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งเป็นวันเกิดเหตุได้มีชาวบ้านเห็นนายสมชายหรือเล็ก ได้มาที่บ้านของนางเพียงพร้อมกับเพื่อนอีกสองคนซึ่งมีบ้านพักอยู่ไม่ห่างจากบ้านของนางเพียงมากนัก เมื่อมาถึงก็ได้ขึ้นไปบนบ้านพักของนางเพียงต่อจากนั้นก็ไม่มีใครเห็นหน้านายสมชายและเพื่อนออกมาอีกเลย จนกระทั่งในตอนเช้าจึงมีผู้พบศพของนางเพียงถูกฆ่านอนตายอยู่ในบ้านพักแล้วตำรวจจึงเชื่อว่านายสมชายและเพื่อนจะต้องมีส่วนรู้เห็นในครั้งนี้อย่างแน่นอน สำหรับนางเพียงนั้นมีน้องชายอยู่คนหนึ่งซึ่งเป็นทหารอยู่ที่อำเภอสัตหีบชื่อพันจ่าโทเสกสรรสังกัดอยู่ที่ศูนย์ฝึกนาวิกโยธินสัตหีบต่อมาพันจ่าโทเสกสรรได้ภรรยาคนหนึ่งและมีลูกติดมาด้วยหนึ่งคนคือนายสมชายหรือเล็กคนที่ตำรวจต้องการพบตัวจากนั้นหลังจากที่ได้มาอยู่ร่วมกับพันจ่าโทเสกสรรแล้วก็ไม่มีความรังเกียจแต่อย่างใดไม่กลับยอมรับนายสมชายมาเป็นลูกและเปลี่ยนนามสกุลเดิมให้มาใช้นามสกุลของตน นายสมชายจึงมีศักดิ์เป็นหลานของนางเพียงผู้ตาย และนางเพียงก็มีความรักและสงสารนายสมชายมากกระทั่งต่อมาเมื่อนายสมชายได้มีอายุครบเกณฑ์ทหารพันจ่าโทเสกสรรก็ช่วยเหลือให้นายสมชายเข้ารับราชการเป็นสารวัตรทหารแต่ด้วยสันดานเดิมมาแต่กำเนิดนายสมชายก็ไม่รักดี ไปคบหาสมาคมกับพวกนิสัยเกเร ตั้งตนเป็นหัวหน้าแก๊งก่อคดีลักทรัพย์ขึ้นในหลายท้องที่เช่นอำเภอบางละมุงอำเภอเมืองและอำเภอสัตหีบ ต่อมาความต่างๆเริ่มถึงหูผู้บังคับบัญชา และคนโดยทั่วไป นายสมชายจึงรู้ตัวเองว่าอยู่ไม่ได้แล้วจนต้องหนีทหารหลบซ่อนตัวมาโดยตลอดและได้มาอาศัยกับนางเพียงผู้มีศักดิ์เป็นป้าอาศัยข้าวแดงแกงร้อนราดรดหัวเพื่อประทังชีวิตมาตลอดในช่วงเวลานี้นายสมชายก็ร่วมกับเพื่อนซึ่งอยู่ในละแวกใกล้เคียงกับบ้านพักของนางเพียงผู้เป็นป้าร่วมกันก่อคดีโจรกรรมรถยนต์และรถเครื่องและทรัพย์สินของผู้คนที่อยู่ในละแวกบ้านให้ได้รับความเดือดร้อนเป็นประจำจนกระทั่งต่อมาก็ถึงคิวของนางเพียงที่ต้องมาถูกฆ่าตายในครั้งนี้ ซึ่งเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงมีความมั่นใจว่านายสมชายซึ่งมีประวัติไม่ดีมาก่อนอาจจะเป็นผู้บงการสังหารป้าของตัวเองเพื่อชิงทรัพย์ก็เป็นได้ หลังจากนั้นเป็นต้นมาจึงได้ส่งกำลังตำรวจสายสืบออกควานหาตัวและแหล่งซ่อนตัวของนายสมชายและพรรคพวกอีกสองคนตลอดมา ต่อมาเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสายสืบศรีราชาซึ่งได้รับคำสั่งจากพันตำรวจโทประวุฒิศิลปสุวรรณสารวัตรใหญ่ได้สืบทราบว่าสมุนสองคนของนายสมชายที่คาดว่าร่วมกันฆ่านางเพียงตายนั้นตอนนี้กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหุบบอนอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อทราบดังนั้นกำลังของเจ้าหน้าที่จึงได้ยกไปทันที แต่เมื่อไปถึงก็ไม่พบตัว ดังนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้แกล้งปล่อยข่าวลือว่า รู้นะว่าสองคนที่ร่วมกันฆ่านางเพียง พร้อมกับนายสมชายนั้น ได้หลบซ่อนตัวอยู่ที่บ้านหุบบอนนี้ และรู้ว่ามีอาวุธปืน เพื่อเตรียมต่อสู้กับตำรวจด้วย ถ้าพบตัวก็ต้องมีการจับตายกันแน่ แต่ถ้าไม่อยากให้มีเหตุการณ์เช่นนั้นเกิดขึ้น ก็ให้มามอบตัวเสียแต่โดยดี เพราะเห็นว่าทั้งสองคนยังมีอายุน้อย พอจะกลับเนื้อกลับตัวเป็นพลเมืองดีได้ ขอให้รีบมามอบตัวกับตำรวจเสีย โทษหนักจะได้เป็นเบา ซึ่งต่อมา จากข่าวที่ทางเจ้าหน้าที่ได้ปล่อยออกไปนั้น ไปเข้าหูบรรดาญาติของคนทั้งสอง และคิดว่าถ้าหากขืนปล่อยให้ตำรวจพบ ก็คงจะต้องมีการจับตายกันแน่นอน ดังนั้นต่อมา จึงได้มีข่าวมาบอกตำรวจ ให้ทราบถึงแหล่งซ่อนตัวของเพื่อนนายสมชายทั้งสองคน หลังจากได้ทราบแล้ว ตำรวจจึงได้ยกกำลัง เข้าทำการจับกุมตัวได้โดยละม่อม อันมีนายวิชาญอายุ สิบเก้า ปี และนายศรีไพรอายุ สิบเจ็ด ปี หลังจากได้ตัวแล้ว ก็นำตัวทั้งสอง มาสอบสวนยังสถานีตำรวจศรีราชา ผลในการสอบสวน ทั้งคู่ก็ยอมรับสารภาพแต่โดยดีว่า ได้ร่วมกับนายสมชายหรือเล็ก ปล้นและฆ่านางเพียง ผู้มีศักดิ์เป็นป้าตายจริง และสำหรับสาเหตุที่ไม่ยอมหนีไปไหน เพราะเกรงข่าวที่ตำรวจปล่อยว่า ถ้าต่อสู้จะมีการจับตาย จึงได้เกิดความกลัว และให้ญาติไปบอกตำรวจรู้ดังกล่าว จากการสอบสวนของคนทั้งสอง ต่อมาสรุปด้วยความว่า ก่อนจะร่วมกันปล้นและฆ่านางเพียงนั้น นายสมชายมาบอกว่าได้ไปดูลาดเลาร้านขนมปังร้านหนึ่งไว้แล้ว ในอำเภอสัตหีบ มีทำเลในการปล้นดีมาก เพราะไม่ค่อยมีคนระมัดระวัง จากนั้นจึงได้ร่วมกันวางแผนเพื่อจะปล้นร้านขนมปัง แต่เมื่อถึงเวลากำหนดนัดหมาย ปรากฏว่าปืนเสียใช้การไม่ได้ จึงทำให้ต้องยกเลิกการปล้นร้านขนมปังนั้นโดยปริยาย ต่อมาทั้งสามคนจึงคิดกันว่า เมื่อปล้นร้านขนมปังไม่ได้ ก็หาปล้นที่อื่นสิ แต่นายสมชายบอกว่า จะปล้นได้ยังไง เพราะไม่มีปืนจะใช้ จากนั้น จึงได้ไปนั่งคิดปรึกษาหารือกัน เวลาผ่านไปครู่ใหญ่ นายสมชายก็คิดขึ้นได้ว่า ถ้าปล้นใครไม่ได้ ก็ไม่ต้องไปหาอื่นไกลที่ไหน เราก็หาเงินใช้ใกล้ๆตัวเรานี่แหละ และได้ข่าวว่า ป้าของตัวเอง ซึ่งหมายถึงนางเพียง ได้ไปขายสับปะรดได้เงินมาหลายแสนบาท เราก็วางแผนปล้นเอาเงินมาใช้เสียเลย แต่ในการปล้นในครั้งแรกนั้น ก็ไม่ได้ตั้งใจจะฆ่านางเพียงถึงตายหรอก แต่นายสมชายบอกว่า อย่างนั้นก็ต้องจำหน้ากันได้นะสิ ถ้าอย่างนั้น อยากกระนั้นเลย เมื่อปล้นได้เงินแล้ว ก็ฆ่าทิ้งเพื่อเป็นการปิดปากเสียเลย หลังจากที่ทั้งสามคนได้นั่งร่วมกันวางแผนความคิดอุบาทแล้ว แผนความชั่วก็เริ่มขึ้นทันที ในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ขณะที่ทำทีขึ้นไปบนบ้านของนางเพียง ซึ่งขณะนั้นกำลังนอนดูทีวีอยู่ภายในห้องที่เกิดเหตุ ทั้งสามก็ทำทีมาร่วมนั่งดูทีวีด้วย โดยนำอาวุธไปซ่อนไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ที่ธรณีประตูด้านบน โดยรอจังหวะให้นางเพียง ให้เคลิ้มหลับไปเสียก่อน ต่อจากนั้นเวลาประมาณได้ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที แผนการชั่วก็เริ่มต้นขึ้นทันที เมื่อได้สังเกตเห็นว่านางเพียงกำลังจะเคลิ้มหลับ จึงใช้เชือกไนล่อนที่เตรียมมาแล้ว มัดแขนมัดขารัดคอนางเพียงไว้ นางเพียงสะดุ้งและดิ้นรน พยายามส่งเสียงร้องขอความช่วยเหลือ นายศรีไพรและนายสมชาย จึงใช้อาวุธที่เตรียมไว้แล้วออกมา กระซวกไปที่ลำตัวและหน้าอกของนางเพียงอย่างไม่ยั้ง จนร่างนางเพียงนิ่งเงียบไป เมื่อเห็นนางนั้นจึงคิดว่านางเพียงคงจะตายไปแล้ว จึงได้ช่วยกันปลดสร้อยคอทองคำแหวนนาคและไปค้นหาเงินสด ซึ่งได้ประมาณ สามพัน บาทเศษ จากนั้นก็พากันหลบหนีไปในคืนนั้นเอง โดยครั้งแรกได้หนีไปทางจังหวัดภาคอีสาน ต่อมาก็หนีไปที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยอาศัยที่หลบซ่อนอยู่ในซ่องนางโลม ที่นี่เองนายสมชายได้ร่วมหลับนอนกับหญิงบริการ ถึงขนาดติดโรคผู้หญิงอย่างงอมแงม จากนั้นก็แยกกันหลบหนี กระทั่งมาจนมุมตำรวจดังกล่าว หลังจากที่นายศรีไพรและนายวิชาญได้จนมุมตำรวจแล้ว คนต่อไปก็คือตัวหัวหน้าใหญ่ ผู้วางแผนฆ่าโหดป้าตัวเองเพื่อชิงทรัพย์ นั่นก็คือนายสมชายหรือเล็ก ที่กำลังหลบซ่อนตัวอยู่ ทางตำรวจได้ส่งสายกันออกสืบอย่างจ้าละวัน ซึ่งต่อมาวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็ได้ผล เมื่อสืบทราบว่านายสมชายได้หนีไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่อำเภอแกลง จังหวัดระยอง โดยอาศัยอยู่กับเพื่อน เมื่อสืบทราบแน่ชัด จึงได้วางแผนเข้าจับกุมตัวทันที ขณะไปถึงได้พบนายสมชายกำลังนั่งดื่มเหล้าอยู่กับพรรคพวก อยู่ในขนามกลางนา หมู่ที่หนึ่ง ตำบลชำเคาะ อำเภอแกลง จังหวัดระยอง ตำรวจจึงได้กลูเข้าจับตัวได้โดยละม่อม และนำตัวมาสอบสวนทันที นายสมชายได้ให้การรับสารภาพ และยังยอมรับอีกด้วยว่า ขณะที่ถูกจับกุมนั้น ก็กำลังนั่งวางแผนเพื่อทำการออกปล้นอยู่ พอดีถูกตำรวจจับตัวได้เสียก่อน จากนั้นก็นำตัวนายสมชายไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ยังจุดที่เกิดเหตุ บ้านของนางเพียงผู้ตาย ซึ่งในการทำแผนนี้ ได้มีชาวบ้านและญาติพี่น้องมาดูการทำแผน พร้อมกับกล่าวสาปแช่งนายสมชายต่างๆนานาว่า คนเนรคุณอย่างนี้ มันสมควรน่าจะตายอย่างเดียว ครับ นี่ก็คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.ศรีราชา เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ